ผัดซีอิ๊วเส้นขนมจีนค่ะ นำเส้นขนมจีนมาคลุกกับซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรสดี แล้วก็น้ำตาล2ช้อนนะคะ คลุกเคล้าเข้าให้ด้วยกัน แล้วเตรียมไว้ค่ะ หลังจากนั้นเราไปเตรียมผักคะน้าค่ะ หั่นก้านและใบแยกจากกันนะคะ เพราะว่าทั้งสองอย่างจะสุกไม่พร้อมกัน ไข่3ฟองค่ะ นำไข่ลงไปผัดในกระทะนะคะ ยียียี ให้ได้ประมาณนี้นุ่มๆนะคะ หลังจากนั้นก็เอากระเทียมลงกระทะ ผัดก้านคะน้าตามสุกพอประมาณตามด้วยใบคะน้า ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนิดหน่อย ใส่เส้นขนมจีนที่เตรียมไว้แล้วลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันอย่างเบามือนะคะ แล้วก็ผัดให้ร้อนค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ไข่ที่เรายีไว้ลงไปค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ ลองทำดูค่ะ